ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดไอ้ควนขี้แรดนาว่าใช่ไหมอยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะพอดีว่าพักกับเพื่อนแล้วก็มาแวะมากราบพระหลวงปู่ทวดนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดที่ภาคใต้เนี่ยชาวภาคใต้ก็จะนับถือมากถือว่าเป็นเทพเจ้าของภาคใต้เลยเนี่ยหลวงปู่ทวดไปขึ้นไปนมัสการด้วยกัน โอ้นี่เลย นี่ก็มี เทพพระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีช้าง มีหลวงปู่ทวด ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็จะมีตรงนี้เป็น ทวดอ่าวขนมโคนะครับ แล้วก็ทวดพิถ้าทำเป็น รูปปั้นอย่างนี้ก็คงจะเป็น ที่นับถือนะสิ่งที่เขานับถือยึดเหนี่ยวจิตใจนะ มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประจำพื้นที่ บางพื้นที่ที่ว่าไปเนี่ยแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ไปนับถือแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะมีความเป็นมานะครับแต่ว่าเราก็แสดงความเคารพ ไปเดี๋ยวไปกราบหลวงปู่ทวด ถ้าไม่ฤาษีก็น่าจะเป็นหมอชีวกโกมารภัจนะ เพราะว่า จะมีความโดดเด่นคือแค่เห็นเนี่ยก็น่าจะเดาได้เลยว่าเป็นหมอชีวกโกมารภัจหมอยาประจำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีโอกาสที่ได้ไปถ่ายให้ดูแต่ถ้ามีเดี๋ยวจะไปถ่ายแต่ว่าเคยไปแล้ววัดที่เป็นวัดสุดท้ายของหลวงปู่ทวด ที่ไปมรณภาพหรือว่าช้างให้นะ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ถ่ายให้ชมนะครับวัดนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็คือแบบ บ้านๆนะ พอดีเพื่อนแนะนำให้มานะครับไหนๆก็ได้มาพักที่นี่แล้วก็แวะมากราบพระนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับชาวพุทธอย่างผมเนี่ยผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วในการที่มาเที่ยววัดนะครับก็ ถือว่ามาถ่ายให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางโซนภาคอื่นๆได้ดูได้ชมด้วยนะครับว่า วัดส่วนใหญ่ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะนับถือหลวงปู่ทวด มากเลยนะครับแทบจะทุกวัดเลยก็ว่าได้นะครับไปละบ๊ายบายไว้เจอกันขอบคุณมาก